สวัสดีนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ความรักทุกสถานะนะของชาวราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ หากคุณลัคนาหรือราศีเนาะตามศาสตร์หลักตะวันตกแล้วเป็นราศีหรือลัคนาพิจิกเข้ามาดูได้นะคะ มาดูกันก่อนเนาะเรื่องเด่นนะคะ ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนกันยานี้เนาะจริงๆไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณคิดหวังไว้เนี่ยมันจะเป็นจริงนะคะ ตามที่คุณคิดหวังหรือปรารถนานะในเดือนนี้นะคะเออให้คุณดูแลสุขภาพของคนในบ้านของคนในครอบครัวนิดนึงนะอาจหรืออาจจะต้องให้ความห่วงใยใส่ใจนะคะ คนในบ้านหรือคนในครอบครัวนะ แล้วก็ไพ่บอกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตัวคุณเองจะมีการย้อนกลับมาทำอะไรที่มันง่ายๆสบายๆเป็นตัวของตัวเองนะคะ ในสิ่งเดิมๆที่คุณเคยทำมาในอดีตเนาะแล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองเนี่ยจะได้มีการดีลนะได้มีการคุยนะคะกับผู้หญิงที่มีผมสีเข้มหรือผิวสีเข้มเนาะที่เขาอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเอ่อเป็นเรื่องงานเรื่องเงินสุขภาพความรักได้หมดเลยเนาะแล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตัวคุณเองเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตทางด้านจิตวิญญาณความคิดสติปัญญานะคะนะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้มีการเดินทางด้วยนะในระยะสั้นๆนะคะในแบบไม่กี่วันอาจจะเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ได้เนาะซึ่งไพ่ของคุณเนาะ จะเป็นเดือนที่คุณจะรู้สึกว่าสิ่งรอบตัวมันแบบเยอะแยะมากมายนะคะ เข้ามาหาคุณเนาะไพ่บอกว่าขอแค่คุณน่ะหาจุดศูนย์กลางของตัวเองให้ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณวุ่นวายนะคะ หรือว่าไม่รู้จะทำยังไงมันแบบเยอะแยะไปหมดอ่ะขอแค่คุณหลับตาทำสมาธิแค่นั้นเลยเนาะแล้วก็ดึงตัวเองมาอยู่ที่จุดศูนย์กลางของตัวเองนะคะนะคุณก็จะเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง คุณจะเห็นสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ คุณจะมีสมาธิมากขึ้นแค่นั้นเองเนาะเออขอให้คุณแบบสามารถดึง center ของตัวเองนะออกมาได้นะคะ จากสิ่งแวดล้อมรอบๆที่อาจจะแบบวุ่นวายอยู่แค่นั้นเองนะคะ ชีวิตคุณก็จะดำเนินไปได้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะนะโอเคเราไปดูการราศีพิจิกคนโสดนะคะ ว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะในเดือนกันยานี้นะคะ มาดูกันสำหรับ ราศีพิจิกนะคะ คนโสดเนาะอืม very soon อุ้ย very soon มาออกมาบอกอะไรนะ มาดูกันนะคะสำหรับราศีพิจิกคนโสดนะ เดือนกันยานะคะ very soon มาบอกอะไรคุณนะ ในเดือนนี้นะคะ มาดูกัน อืม มาดูกัน หนึ่งเหรียญ ควีนเหรียญ ว้าว ราศีพิจิกคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาหาคุณนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญนะที่จะเข้ามานะคะ ในเร็วๆนี้เผลอๆเข้ามาในเดือนนี้แหละนะ คนที่เข้ามานะคะ ตรงนี้มีโอกาสเป็นชาวธาตุดินได้นะพฤษภกันมังกรนะคะ หรือเป็นธาตุน้ำก็ได้นะมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นลักษณะของคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นิ่งสุขุมนะคะ รู้คุณค่าในตัวเองเนาะเป็นคนที่มีความโรแมนติกนะ มีความมั่นคงในตัวเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณคบกับเขาคือเขาจะดูแล take care เปย์คุณ ดีมากๆนะคะ ซึ่งคนคนนี้มีโอกาสที่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายแนะนำให้คุณได้รู้จักได้หรืออาจจะคุณอาจจะได้เจอกันกับเขาหรือว่าดีลกันกับเขาผ่านเรื่องงานเรื่องเงินผลประโยชน์นะคะ ก็เลยทำให้ได้พูดคุยกันนะสำหรับคนคนนี้ ซึ่งตัวคนคนนี้เองอ่ะแอนมองว่าเขาเป็นโอกาสที่ดีเป็นโอกาสสำคัญมาก แล้วกับคนนี้มีโอกาสด้วยที่คุณจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอ่ะเป็นแบบจริงจังได้ด้วยนะ เป็นแบบคนรักเป็นคู่รักกันได้ด้วยนะคะนะในอนาคตเนาะสำหรับคนคนนี้เพราะแอนเห็นว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบสูงมาก แล้วก็เป็นคนที่เวลาเขาจริงจังกับอะไร คือเขาค่อนข้างทุ่มเทมากๆในทุกเรื่องนะคะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ตัวคุณเองจะค่อนข้างมีความสนใจคนคนนี้ด้วยนะในเดือนนี้นะคะนะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะแล้วก็มีโอกาสที่คุณก็จะมีการเข้าหาเขาหรือว่ามีการพูดคุยกับคนคนนี้ เพราะด้วยโปรไฟล์ของเขาด้วยลักษณะนิสัยของเขาหรือว่าด้วยบุคลิกใดๆก็ตามการวางตัว มันเป็นอะไรที่คุณจะรู้สึกชอบคนนี้มากนะคะ สนใจคนนี้นะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งอะ่ะมีความสามารถมันก็จะยิ่งถูกใจคุณเนาะคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออคนนี้น่าสนใจนะอยากที่จะรู้จักนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันจริงๆนะเป็นคู่รักได้ในอนาคต ซึ่งเร็วๆนี้จะมีคนที่น่าสนใจแล้วก็ถูกใจคุณเข้ามานะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คนโสดเนาะยินดีด้วยนะ แล้วก็มีโอกาสได้พัฒนา ซึ่งราศีของเขาเป็นชาวราศีเมถุนด้วยก็ได้นะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาแบบอาจจะรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์อะไรประมาณนี้เป็นคนแบบประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มาดูกันว่าราศีพิจิกนะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักของคุณนะ ในเดือนกันยาจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน Flirt นะคะ อืม flirt นี่คืออะไร จะมีคนเข้ามาจีบหรอ หรือว่ายังไงนะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ มาดูกันนะคะนะ เออ ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักของคุณนะ กับคนคุยเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ สองไม้เนาะ อืม สองไม้ โอเค คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบอกเลยว่ามีโอกาสที่คุณจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ คือถ้าเกิดว่าคุณมีคนหนึ่งที่คุณคุยอยู่แล้ว ซึ่งตัวเขาเองก็เป็นลักษณะของคนที่แบบเป็นโอกาสสำคัญที่เข้ามาที่คุณพูดคุยด้วยอยู่ คุณก็รู้สึกว่าเออคนนี้สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังได้นะ อะไรประมาณนี้ แต่มีโอกาสที่จะมีคนอีกคนหนึ่งเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งอีกคนหนึ่งที่เข้ามาแอนต้องบอกเลยว่าคนที่จะเข้ามาจีบคุณหรือเข้ามาคุยกับคุณน่ะ คนนี้จะเป็นพลังงานของคนที่มีคู่มีแฟนมีครอบครัวมีคนที่จริงจังด้วยอยู่แล้ว แล้วก็เข้ามานะคะ ตัวเขามีโอกาสที่จะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมได้นะ อาจจะเป็นคนนิ่งนะคะทำงานข้าราชการเป็นทหารตำรวจนะ หรือเป็นลักษณะของคนที่อาจจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานแบบพวกตรวจสอบอะไรพวกเนี้ยได้นะคะ มีการเข้ามาหาคุณ เข้ามา take action เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ด้วย พลังงานของเขาอะคือคุณอาจจะรับรู้ได้ว่าคนคนนี้เขาอะ เอ่ มีคู่มีแฟนแล้วนะคะมันก็เลยทำให้คุณอาจจะ คุยกับเขาแค่ในลักษณะที่เป็นเพื่อนนะคะแล้วคุณก็มีขอบเขตชัดเจนว่าคุณคิดกับเขาแค่นั้นแต่บอกเลยมีคนมาจีบคุณส่วนคนที่คุณดิวด้วยอยู่แล้วนะคะคนที่คุณดิวด้วยอยู่อาจจะเป็นแบบชาวราศี ราศีเมษก็ได้นะตรงนี้ที่ขึ้นมาหรือเป็นธาตุดินก็ได้นะคะที่คนที่คุณดิวด้วยอยู่เนาะเออซึ่งความสัมพันธ์กับคนคนนี้แอนมองว่าคุณกับเขาก็จะมีการพูดคุยกันแหละแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะที่ถ้าคุณมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเหมือนเขาก็จะรับรู้ว่าเออคุณมีคนเข้ามานะอะไรประมาณนี้ก็มีการที่แบบก็คุยบ้างหายบ้างประมาณนี้ได้นะคะซึ่งตัวเขาเองอ่ะเหมือนพอได้รับรู้อะว่าคุณมีคนคุยอ่ะเขาก็เหมือนทำใจระดับหนึ่งเนาะเพราะเขารู้สึกว่าคนคุยใหม่ที่เข้ามาหาคุณอ่ะเขาก็ดูน่าสนใจคือเหมือนเขาได้ไปรับรู้ว่าเออคุณแบบมีคนเข้ามาจีบซึ่งเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าคุณไม่เลือกเขาแล้วคุณไปเลือกคนอื่นอ่ะเขาก็ควรที่จะมองหาคนอื่นด้วยเหมือนกันมันก็เลยทำให้คุณกับคนคุยก่อนหน้านี้ที่จะมีอีกคนนึงเข้ามาเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะคุยบ้างหายบ้างได้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะไปเปิดตัวเลือกอื่นด้วยเช่นกันเพราะตัวเขาก็โปรไฟล์ดีเหมือนกันก็บอกเลยว่าจะมีคนมาจีบนะมันทำให้คุณสับสนนะคะว่าจะยังไงดีเนาะเออจะเลือกใครแต่แอนเห็นว่าอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเหมือนที่บอกคือเขาน่าจะเป็นคนที่มีคู่มีแฟนแล้วคุณก็อาจจะคุยกับเขาสักระยะหนึ่งพอได้ไปรับรู้ก็มีโอกาสที่คุณอาจจะให้เขาเป็นแค่เพื่อนแค่นั้นนะคะนะสำหรับชาวราศีตุลเนาะเออราศีพิจิกขอโทษค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนซึ่งมีโอกาสด้วยนะว่าคนที่คุณคุยก่อนหน้านี้ก็จะนิ่งๆเงียบๆหายไปเพราะฉะนั้นก็ลองดูดีๆนะคะนะตรงนี้นะโอเคเราไปต่อการสำหรับคนมีคู่นะคะราศีพิจิกนะว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะคนมีคู่ไพ่เดิมมาอีกแล้วเนาะไพ่เฟิร์สนะคะ นะอืม โอเคไพ่เดิมมาเนาะไพ่มาบอกอะไรเรานะคะสำหรับ ราศีพิจิกนะคนมีคู่นะคะนะคุณจะมีเสน่ห์ มากมายขนาดนี้นะคะนะไพ่ขึ้น Emperor นะ สิบถ้วย โอเคคือชาวราศีพิจิกนะคะบางคนคุณอาจจะดีลนะกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะเป็นราศีเมษเลยก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่เก่งมีภาวะเป็นผู้นำเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะที่คุณกับเขาอาจจะคบกันมาอยู่แล้วนะคะตรงนี้นะได้อาจจะคุยกันคบกันมานานเป็นครอบครัวบางคนเป็นครอบครัวด้วยเพราะว่าไพ่ขึ้นสิบถ้วยนะคะชาวราศีพิจิกคนมีคู่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบคุณเหมือนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะเข้ามาสนใจคุณเข้ามาชอบนะคะอยากที่จะรู้จักคุณเนาะทั้งทั้งที่เขารู้อยู่แล้วด้วยซ้ำว่าคุณมีคู่มีแฟนแล้วนะคะแต่มันเป็นลักษณะที่เขาสนใจคุณนะแล้วก็อยากที่จะรู้จักนะคะตรงนี้แล้วเขาไม่กลัวด้วยนะว่าคุณแบบจะมีคู่มีแฟนแล้วอะไรก็ตามตรงเนี้ยคือเขา รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่เขาอยากจะรู้จักจริงๆ มันมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะเวลาคุยกันแล้วอะเหมือนมันมันมีความเข้ากันได้ ก็มีโอกาสที่เขาจะมีการเข้ามาจีบคุณนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้คือเขาไม่สามารถพัฒนากับคุณได้หรอก เพราะแอนมองว่าตัวคุณเองก็จะค่อนข้างจริงจังนะคะ กับคู่ของคุณหรือว่าคนรักของคุณอยู่แล้ว มันมีความมั่นคงกันอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้ต่อให้มีคนเข้ามาจีบคุณหรือว่าเข้ามาสนใจคุณ คุณก็จะไม่ได้ให้ status หรือว่าสถานะอะไรทั้งนั้น แต่ว่าคุณก็จะคุยกับเขาในลักษณะที่แบบเป็นเพื่อนใหม่ เออที่ทำความรู้จักกันแค่นั้นนะคะสำหรับคนพิจิกเนาะมีคู่นะคะ เออขนาดมีคู่แล้วยังมีคนแบบเข้ามาเลยเนาะ โอเค เราไปต่อกันนะคะสำหรับชาวราศีธนูเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย